สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับมื้อนี้มีรายการบั้งไฟมาฝากพี่ฝากน้องเหมือนเช่นเคยนะครับผม รายการบั้งไฟบ้านภูถ้ำพระ ตำบลคำน้ำสร้าง อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธรครับ วันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผม บั้งที่ หนึ่ง ภูมินรินทร์สิงห์ฝั่งซ้าย บั้งที่ สอง แสนสิริครับ บั้งที่ สาม เทพบอมบวกน้องอาเธอร์ครับ บั้งที่ สี่ โลเงินครับ บั้งที่ ห้า น้ำดื่ม ที ทู เอ นะครับ บวกโจทรายทองครับ บั้งที่ หก โกแก่ บั้งที่ เจ็ด เทพพนม บั้งที่ แปด โชคประเสริฐ บั้งที่ เก้า บารมียายตึมครับ บั้งที่ สิบ ทองภักดีครับ บั้งที่ สิบเอ็ด สายันการเกษตร บั้งที่ สิบสอง โพเจริญครับ บั้งที่ สิบสาม วุฒิชัยเบิกฟ้า บั้งที่ สิบสี่ เก่งเจริญครับ บั้งที่สี่ บั้งที่ สิบห้า นะครับผม เคยวังหินนะครับผม ตุลาการโดยอายกะทิลอยฟ้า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 นะครับผมมื้อนี้ก็ทำหน้าที่ได้ดีมากๆนะครับผม ไอ้กะทิลอยฟ้านะครับ อย่าลืมไปให้กำลังใจกันนะครับผมมื้อนี้คนก็หลายอยู่นะครับผมบ้านภูถ้ำพระ เดี๋ยวมื้ออื่นเจอกันอีกนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ